คุณผู้ชมทราบกันใช่ไหมครับ ว่าน้องๆของเราเนี่ยเล่นละครกันอีกแล้วครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่กองละครนะครับ กับงานบวงสรวงละครที่มีชื่อว่าตามรอยพ่อครับ ส่งเพื่อนๆไปเล่นละครกันแล้วก็หลายเรื่องด้วยกันนะครับ มาคราวนี้เป็นคิวของต้าและซาร่ากันบ้าง ทั้งคู่จูงมือกันไปบวงสรวงละครเรื่องตามรอยพ่อที่จะออกอากาศทางช่อง ห้า แต่ฝีไม้ลายมือของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น รับรองเลยครับว่าผมเนี่ยจะมีภาพเจ๋งๆมาฝากคุณผู้ชมครับ
แต่ได้จำความ เติบโตด้วยความรักและห่วงใย
ก้าวได้อย่างใจคิด ก้าวไปทีละนิด ด้วยแรงใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
หันูชื่อเจนค่ะ
บ ผมชื่อนรงค์ครับผมอืม
วันนี้นะคะเราก็ได้มาบวงสรวงละครเรื่องตามรอยพ่อนะคะ
ใช่แล้ว
สักวันเติบโตไป ต้องได้ดี ทำดีให้พ่อรับรู้ให้พ่อชื่นใจ เริ่มแต่วันนี้เริ่มที่เราก่อนทุกสิ่งที่พ่อสอนไว้ให้ลูกเข้าใจจดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจจะทำดีให้พ่อรู้ซึ้งถึงคำตอบอยู่ในใจรู้ไหมในคำตอบคืออะไรรักนั้น
ความรู้สึกของเราในตอนนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย เพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย แล้วก็ได้ทำอะไรดีๆเพื่อพ่อด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ก็จะเป็นประวัติและเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆค่ะ คุณณรงค์รู้สึกไงคะ
มาก <laughs> ก็เอ่อนรงค์นะฮะก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้เล่นละครตามรอยพ่อนะฮะเพลงอาทิตย์แรกที่เราได้ร้องก็เป็นเพลงของในหลวงเนอะคราวนี้ละครเรื่องแรกที่เราได้เล่นก็เป็นละครเทิดพระเกียรติอีกก็ถือว่าพวกเรา เอ เอฟ สาม เนี่ยโชคดีมากๆเลยนอกจากพวกเราสองคนแล้วก็ยังมีอีกสองคนด้วยคือพี่อ๊อฟกับพี่เปรี้ยวนั่นเองครับผม
รู้ซึ้งถึงคำตอบอยู่ในใจรู้ไหมในคำตอบคืออะไรรักนั้นคือคำตอบที่แสนยิ่งใหญ่
ทุกก้าวที่เดินไป พ่อเคยบอกเอาไว้ อยู่ทุกที
ให้ทำให้พอดี อย่าทำ
พี่ต้าได้รับบทบาทอะไรคะ
ก็ณรงค์ก็เป็นช่างซ่อมรถครับที่ใจดีครับเป็นคนดีตามแบบที่ในหลวงทรงดำริเอาไว้ครับประมาณนั้น
ส่วนซาร่านะคะก็ชื่อเจนนะคะเป็นนักศึกษา
นะ
และอย่าลืมติดตามพวกเราในละครด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ณรงค์
ครับเจนครับสวัสดีครับเจน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจนไปเรียนต่อนะคะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปซ่อมรถต่อ
โอเคค่ะ
รู้ซึ้งถึงคำตอบอยู่ในใจรู้ไหมในคำตอบคืออะไรรักนั้นคือค พ่อที่แสนยิ่งใหญ่
เผลอแป๊บเดียวเวลาของเราในวันนี้ก็หมดลงซะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ต้องกลับมาติดตามกันต่อนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ True Life at สยามสแควร์ซอยสามวันนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ